โฟกัสอย่างอื่นมากกว่าความรัก
ใช่ แล้วคือที่ผ่านมาเจนเจออะไรมาเยอะแล้วเชื่อสิผัวเมียต้องแบบเป็นเรื่องปกติไหมพี่มดทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออก็จริงถูกต้อง อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่จุดกลางระหว่างโนล่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
อ่า
เมื่อวานนี้นะคะถือเป็นประเด็นข่าวร้อนแรงหลังจากที่เพจจับโป๊ดาราได้ออกมาแฉข่าวแซบถึงความรักของนางเอกสายแบ๊วรายหนึ่งว่าอาจจะสอเลิกกับสามีหนุ่มรุ่นน้อง เพราะตอนนี้แยกบ้านกันอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเพจจับโป๊ดารานะคะได้ระบุว่ามึงแรงมากเขาแยกกันอยู่แล้วค่ะพี่ตาเอามือทาบอกแล้วกรี๊ดแรงๆหนึ่งแมทแม่บ้านไฮโซคนเก๋แถวคลองเตยโทรมาบอกว่านางเอกสายแบ๊วขวัญใจมีนกระเทยทั้งประเทศเขาแยกบ้านกันอยู่กับสามีหนุ่มที่ห่างกันนับสิบปีแล้วค่ะ แถมแม่บ้านนะคะยังบอกอีกว่าสามีหนุ่มที่ชอบกินเว เก็บข้าวเก็บของทั้งหมดที่อยู่ในบ้านออกมาหมดแล้วค่ะ แม่บ้านเองก็ตกใจเลยโทรมาปรึกษาเดียน แล้วเห็นว่าไม่ขอคุยกันด้วยนะคะ คุยได้เฉพาะแค่เรื่องลูกค่ะ เอ๊ะ เรื่องนี้มันยังไงกันคะ แม่บ้านก็งง เดียนเองก็งง ต้องไปดักเจอนางเอกคนนี้ตามงานอีเวนต์ แฟนหนุ่มที่ฟิตเนสแล้วล่ะค่ะ แฮชแท็กนางเอกมีนใหญ่ขวัญใจกระเทย แฮชแท็กเดียนเองก็งง แฮชแท็กวลีฮิตติดปากกระเทย แฮชแท็กสถานะสดๆอย่างเราๆ แฮชแท็กจับโป๊ะดารา นอกจากนี้นะคะเพจจับโป๊ะดาราค่ะยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าเย็นๆแบบนี้รถติดมากค่ะ วอนผู้อำนวยการศาสตราจารย์ทำการบ้านส่งแพทย์หญิงหน่อยนะคะ อุ๊ย งานนี้ค่ะใบชัดกันเบอร์นี้ก็เลยทำให้ขาเมาส์และก็ชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆแล้วพากันพุ่งเป้าว่าอาจจะเป็นเจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของเจนนี่เทียนโพสุวรรณและก็มิกกี้นนท์อันธพาลณป้อมเพชรหรือเปล่านะ และล่าสุดนะคะก็ไม่ต้องให้รอนานค่ะมาเคลียร์ประเด็นร้อนแรงด้วยตัวเองนะคะสำหรับเจนนี่เทียนโพสุวรรณที่มาออกรายการแฉเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ได้ตอบถึงกระแสโยงเป็นนางเอกสายแบ๊วแยกบ้านเลิกสามีเด็กโดยเจนนี่นะคะยืนยันยังอยู่บ้านเดียวกันกับสามีค่ะทั้งนี้นะคะด้านมดดำคชาภาพิธีกรก็ลั่นว่าแต่จะให้ตูถามว่าเขายังกินกันอยู่หรือเปล่าตูก็ไม่กล้าถามเขาก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันโดยเจนนี่นะคะเผยได้ว่าวันก่อนเนี่ยย้ายของออกจากบ้านจริงๆเพราะจะรีโนเวทบ้านแล้วย้ายเยอะมากจะเอาเฟอร์นิเจอร์บ้านที่อยู่ข้างๆต่อเติมเพิ่มเลยขอให้เขาเนี่ยมาขนของออกจากบ้านเยอะมากทั้งนี้พิธีกรก็บอกว่าในข่าว gossip บอกมีการขนของออกจากบ้านทั้งนี้นะคะเจนนี่ค่ะก็ตอบต่อว่าซึ่งขนจริงแต่ขนเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้ใช้เพื่อจะรีโนเวทบ้าน ก่อนที่มดดำคชาภานะคะจะถามว่าอยู่บ้านกันก็เหมือนอยู่เป็นเพื่อนมี space เจนนี่ก็บอกว่าเราต้องดูแลลูกเราต้องโฟกัสลูกมากๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive ถามว่าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติมีขึ้นมีลงผัวเมียต้องเป็นเรื่องปกติไหมทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่จุดกลางระหว่างโนล่าเราต้องทำเพื่อลูก ทั้งนี้นะคะมดดำยังกล่าวอีกว่าฉันชอบคำตอบนางเราไม่ใช่เด็กแล้วเราผ่านอะไรกันมาเยอะหมดยุคมาถามเรื่องรักๆเลิกๆเจนนี่ก็หัวเราะออกมานะคะพร้อมตอบว่าใช่เจนนี่สี่สิบสองแล้วเข้าใจมากๆเรื่องพวกนี้เป็นวัฏจักรอยู่วงการนี้มาสามสิบปีแล้วเรื่องพวกนี้ทุกคนอยากรู้แต่วันนี้เจนนี่มีลูกการจะพูดอะไรต้องคิดถึงโนล่าอันดับหนึ่งจะพูดอะไรมันเข้าไปอยู่ใน Google หมดในอนาคตลูกจะต้องมาเปิดอ่านอยากให้เบาๆปกป้องเขาให้มากที่สุดอย่างไรก็ตามนะคะทางคุณแม่ของมิกกี้สามีเจนนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าว Nine Entertain เช่นกันว่าข่าวแยกบ้านกับเจนนี่และก็มิกกี้นั้นเป็นข่าวมั่วไม่เป็นความจริงค่ะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเจนนี่นะคะตอบชัดกระจ่างว่ายังไม่แยกบ้านกับสามีและยังไม่เลิกแน่นอนช่วงนี้ก็โฟกัสที่งานและก็ลูกมากกว่านั่นอาจจะเป็นที่มาของข่าวลือนั่นเองค่ะก็ถือว่าจบสวย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ